สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอวิธีการลงแอปพลิเคชัน Pro Infinity แล้วก็วิธีการเข้าใช้งานนะครับ เริ่มต้นเราก็เข้ามาที่ App Store หรือ Play Store ของเรานะครับ เมื่อเข้าไปให้ค้นคำว่า Pro Infinity กดค้นหา เลื่อนลงมาหา Pro Infinity เป็นรูปสีเหลืองแบบนี้นะครับ แล้วก็กดลงบนเครื่องของเรา เมื่อลงเสร็จ เปิดขึ้นมาจะได้สีเหลืองๆ แล้วก็อนุญาตสิทธิ์การเข้าใช้งานต่างๆนะครับ ถ้าเกิดหมุนอยู่ก็ให้กดไปเมนูอื่นก่อนแล้วกดกลับมานะครับ แล้วก็อนุญาตสิทธิ์ต่างๆ รวมถึงการเข้าใช้งานรูปภาพด้วย เมื่อกดอนุญาตสิทธิ์ต่างๆ เราก็จะทำการสมัคร ปุ่มสมัครจะอยู่ข้างล่างนะครับ มุมล่างขวา ให้แนบรูปอะไรก็ได้ 1 รูป แล้วก็กรอกชื่อ ในที่นี้อาจจะบอกชื่อจริง แต่เราสามารถกรอกเป็นชื่อเล่น หรือชื่ออื่นๆได้ตามที่ต้องการ เสร็จแล้วกรอกอีเมลตรงนี้ มีไว้เพื่อกู้รหัสผ่าน ถ้าเกิดว่าไม่ได้กรอกไว้ก็จะไม่สามารถกู้รหัสผ่านได้ เราจะสามารถกรอกอีเมลที่หลอกแบบอย่างอื่นก็ได้ แต่ก็จะไม่สามารถกู้รหัสผ่านได้ ถ้าเกิดไม่ได้ใช้อีเมลจริง หมายเลขโทรศัพท์ที่เราจะใช้งานก็กรอกลงไปพร้อมรหัสผ่านจำนวน 2 ครั้งเพื่อเป็นการยืนยันที่จะเอาไว้ใช้งาน ช่องล่างสุดเราจะกรอกหมายเลขโทรศัพท์ของผู้แนะนำ เมื่อกรอกเสร็จให้กดคำว่าลงทะเบียนที่อยู่ด้านล่าง ถ้าเกิดว่าปุ่มลงทะเบียนไม่ทำงาน เราอาจจะลืมแนบรูปหรือลืมกรอกข้อมูลช่องใดๆ เมื่อเข้ามาแล้วให้กรอกเบอร์โทรของเราที่เราสมัครใช้งานเมื่อสักครู่ เสร็จแล้วให้กรอกรหัสผ่าน กรอกเสร็จเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้าสู่ระบบ ก็จะเจอเมนูการใช้งานต่างๆ แบบจัดส่งหรือแบบไปที่ร้าน เราสามารถแก้ไขข้อมูลที่เรากรอกเมื่อสักครู่นี้ได้ โดยเข้ามาที่รูปคนมุมขวาล่าง แล้วก็เลือกแก้ไขโปรไฟล์ จัดการที่อยู่ ดูคำสั่งซื้อ ดูคะแนนของฉัน เปลี่ยนรหัส หรือออกจากระบบ